สวัสดีทุกคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ทำนายดวงระหว่างวันที่ 10 ถึง 16 ธันวาคมค่ะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปเป็นไพ่9เหรียญ เป็นช่วงที่ชีวิตมีความสุข สบายใจ ทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณต้องการ ก็คือมีชีวิตที่สะดวกสบาย มีเงินมีทองค่ะ เรื่องการเงินนั้นเป็นไพ่8เหรียญ ได้งานที่ทำเงินได้มากกว่าเดิม หรือได้เงินจากความทุ่มเท การเงินยังคล่องตัวดีค่ะ มีแนวโน้มว่าจะดีแล้วก็มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆด้วย คุณจะได้เงินมากขึ้นจากทักษะพิเศษของคุณด้วยค่ะ ไพ่การงานนั้นขึ้น4ถ้วยค่ะ ในส่วนของงานนั้นก็ยังคงน่าเบื่อนะคะ มีความรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจ ไม่มีความก้าวหน้า ทำงานแบบไม่ค่อยมีความสุข ทำให้มีความคิดอยากที่จะเปลี่ยนงาน แต่ก็ยังไม่เจองานที่ถูกใจค่ะ เรื่องสุขภาพเป็นไพ่อัศวินถือถ้วย ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับขาส่วนล่าง ข้อเท้า แล้วก็ระบบไหลเวียนในร่างกาย รวมไปถึงปัญหาสายตาด้วยค่ะ ดวงความรักช่วงนี้เป็นไพ่ราชาถือดาบค่ะ คนโสดจะคบหาใครในช่วงนี้ค่อนข้างระวังแล้วก็เรื่องเยอะนะคะ ดูเยอะเรื่องมาก เพราะถ้าหากไม่เหมาะสมกับคุณในทุกๆด้าน คุณก็จะไม่เปิดใจให้ใครเลย เป็นความรักที่รักด้วยสมองมากกว่าหัวใจค่ะ สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วช่วงนี้ค่อนข้างตึงเครียดนะคะ ชีวิตขาดความโรแมนติกค่ะ